สวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้นหกค่ำเดือนเจ็ดนะคะค่ะก็เป็นครั้งที่สองนะคะครั้งนี้อาจารย์อยู่ที่จังหวัดกระบี่นะคะยังไม่ได้กลับ บ้านเลยนะคะค่ะก็ มา อัญเชิญเสาเอกแล้วก็เสาโทนะคะเสร็จพิธีไปแล้วนะคะเลยหาเวลามาคุย ดาวได้เด่นนะคะค่ะทีนี้ ในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ลัคนายังสถิตอยู่ที่ ราศีกันอยู่นะคะดูมีดาวพระเกตุกุมลัคนานะคะเลขเก้านี่ยังโดดเด่นอยู่นะคะเราก็ดูว่าเอ๊ะการโดดเด่นของ ดาวพระเกตุเนี่ยนะจะมาตอนไหนนะยังไม่มาเนี่ยยิ่งแคบเข้ามาใหญ่เลยนะในการที่ท่านจะมานะก็ดูเลขเก้าไว้นะคะดาวพระเกตุกุมลัคนาเพราะครั้งหน้าเนี่ยลัคนาจะไปสถิตที่ราศีตุลแล้วพอไปสถิตที่ราศีตุลเนี่ย ดาวพระเกตุจะอยู่เรือนวินาศแหละแต่ก็ยังติดอยู่ข้างหลังนะคะโอกาสที่ท่านจะมาเนี่ยก็คงแบบเร็วๆนี้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นครั้งนี้ก็ได้เพราะนั้นให้สังเกตดูดาวพระเกตุไว้นะคะส่วน ดาวที่สถิตอยู่ในเรือนกัมมะซึ่งเป็นจุดจอมฟ้าเนี่ยนะซึ่งจะมาบ่อยเลยนะก็คือสามสองนะคะคือดาวพระอังคารแล้วก็ดาวพระจันทร์นะ ดาวสององค์นี้ ก็น่าจะมานะคะเพราะว่าอยู่ในจุดที่โดดเด่นนะแบบว่าแบบว่าจุดจอมฟ้านะคะจุดที่มองเห็นเลยมองเห็นมองไปชัดเจนเลยนะคะเพราะฉะนั้นจึงเป็นจุดที่ ที่แบบน่าสนใจนะก็สามสองนะคะสามสองสองสามนะแล้วก็ดาวที่เป็นเกษตราธิบดีนะดาวที่เป็นเกษตราธิบดีก็มีดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์เพราะนั้นดาวสององค์นี้ก็หกเจ็ดนะคะหกเจ็ดนะ เก้าเนี่ยดาวพระเกตุเนี่ยเป็นประธานอยู่ประธานอยู่พอเป็นประธานอยู่เนี่ยอันนี้ก็ออกมานี่เลยออกมานี่เลยนะคะก็จุดจอมฟ้าก็เป็นจัตุโกณหลังนะหลังลัคนาท่านี้จัตุโกณหน้าลัคนาคือเจ็ดนะคะเพราะฉะนั้นเจ็ดสองออกไปแล้วนะก็ระวังสามเจ็ดบ้างนะคะสามเจ็ดเจ็ดสองนี่ออกไปแล้วสามเจ็ดสามเจ็ดสองนะก็เหลือสามสองสามเจ็ดนะคะทีนี้ห้าเจ็ดเนี่ยท่านอยู่ประชิดกันแต่ท่านมาแล้วนะแต่ว่าก็มาหลายครั้งมาแบบเป็นระยะระยะนะคะแต่ก็ถามว่าโดดเด่นไหมโดดเด่นมากนะคะศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์นะคะเพราะนั้นเลขจุดนี้ยังเป็นจุดที่โดดเด่นอยู่ เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า สาม สอง นะคะนะทีนี้ เราก็มาดูชุดที่เป็นกระจุกอยู่ ชุดที่เป็นกระจุกอยู่เนี่ยคือหนึ่งสี่หกแปดนะคะหนึ่งสี่หกแปดนะแล้วก็สี่หกอันนี้หกเนี่ยจะมากับอะไรสี่จะมากับอะไรถ้าจะกระโดดออกมาเนี่ยก็จะกระโดดออกมาสี่หรือหกนะคะหกหนึ่งสี่หนึ่งเนี่ยสี่หนึ่งหนึ่งสี่หกหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะค่ะสี่หกสามสอง ห้าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ห้าเนี่ยทำมุมปลายหอกนะคะระวังศูนย์ห้าเก้าไว้นะศูนย์ห้าเก้านะทำมุมปลายหอกยิงตรงเลยนะคะศูนย์ห้าเก้าและอยู่เรือนละหนึ่งองค์ด้วยนะคะพระมฤตยูพระพฤหัสบดีนะเล็งมาที่พระเกศซึ่งกลุ่มลัคนาอยู่เพราะนั้นอันนี้ก็โดดเด่นเพราะนั้นที่ต้องระมัดระวังคือศูนย์ห้าเก้าเจ็ดสามสอง ศูนย์ห้าเก้าเจ็ดสามสองและก็เจ็ดเก้านะคะส่วนดาวพระพฤหัสบดีเนี่ย กับดาวพระมฤตยูเนี่ยให้เขาเป็นมุมปลายหอกนะซึ่งอยู่ในเรือนอริและก็เรือนมรณะแต่ก็เป็น เรือนที่แรงนะคะแรง นะก็ราศีเมษศูนย์ห้าเจ็ดนะคะศูนย์ห้าเจ็ดเพราะว่า เพราะว่าดาวพระมฤตยูเนี่ยอยู่องค์เดียวดาวพระพฤหัสบดีก็ สถิตอยู่องค์เดียวในเรือนลาภะนะคะส่วนดาวพระเสาร์ก็สถิตอยู่ในจุดจองฟ้าของราศีเมษเพราะนั้นราศีเมษอาจารย์ให้ศูนย์ห้าเจ็ดนะคะศูนย์ห้าเจ็ดราศีพฤษภเนี่ยห้า เจ็ดหรือห้าสามสอง ห้าเจ็ดหรือห้าสามสองหรือห้าหกนะคะได้หมดเลยนะ นะเพราะว่าดาวท่านอยู่ จับกลุ่มกันนะคะราศีมิถุนนะคะราศีมิถุนเนี่ย สามสอง สามสองห้าห้าสามสองสองห้าสามห้านะคะสองห้าสามห้าสามสองนะคะราศีมิถุนนะ ราศีกรกฎนะคะราศีกรกฎเก้านะเก้าเจ็ดนะคะราศีกรกฎเก้าเจ็ดนะคะราศีสิงห์ ราศีสิงห์นะคะ สองห้าราศีสิงห์นะคะสองห้านะคะ ราศี กันนะคะเก้าศูนย์ห้านะคะหรือเก้าสามสองก็ได้นะคะราศีกันนะราศีสีตุลนะคะราศีตุลเนี่ยจะให้ที่ห้าสามสองนะคะหรือห้าเจ็ดนะคะหรือจะเจ็ดสามเจ็ดสองแต่ถ้า ทำมุม ตรีโกณเนี่ยห้าสามสองนะคะสามห้าสองห้านะคะราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิกอ่าสี่หกนะคะสี่หกนะคะห้าเจ็ดนะคะสี่หกห้าเจ็ดนะคะพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยนะคะสี่โง่ลักก็ได้สี่ห้าหกก็ได้นะคะราศีธนูนะคะราศีธนูห้าเจ็ดนะคะเก้า เก้านะคะดาวพระเกศอยู่ในจุดจอมฟ้านะคะเก้าห้าเก้าห้าเก้าเจ็ดนะคะเก้าห้าเจ็ดนะคะราศีธนูนะ อ่าต่อไปราศี มังกรห้าเจ็ดนะคะราศีมังกรห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดนะคะราศีมังกรนะคะราศี มังกรเนี่ยเจ็ดเขาเด่นอยู่แล้วแล้วก็ดาวพฤหัสบดีเนี่ยดาวพฤหัสบดีท่านจะแบบพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยนะคะอันนี้เราก็มา อ่า ราศี กุมกันนะคะราศีกุมเนี่ย ห้าเด่นอยู่แล้วนะคะทีนี้ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านโดดเด่นเพราะว่าท่านประชิดอยู่นะแล้วก็ดาวพระมฤตยูเนี่ยท่านโยกหน้าอยู่นะคะอาจารย์ก็จัดเป็นห้าเจ็ดหรือยังสี่โงลักก็ได้นะคะ ราศีมีน ราศีมีนศูนย์ห้านะคะราศีมีนกับ ราศีกันจะโดดเด่นอันเดียวกันคือศูนย์ห้านะคะศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะแล้วยังมีห้าหกด้วยราศีมีนนะ นะสุขสามดังนี้จักเจริญยิ่งยศแห่นะคะเราก็ ห้าหก หกศูนย์นะคะราศีมีนสี่หกนะคะนะอาจารย์จัดว่าไอ้กลุ่มหนึ่งสี่หกแปดเนี่ยดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวพระราหูเนี่ยน่าจะวิ่งออกมาสักองค์หนึ่งนะคะถ้าจะวิ่งออกมาก็เป็นหก หกจะมาหกกับห้าหรือหกกับเจ็ด หกห้าหรือว่าหกเจ็ดนะคะนะคะอันนี้จะวิ่งออกมานะหรือหกเก้านะหกเก้าก็ได้นะเพราะนั้น ดาวที่โดดเด่นและซ้ำๆกันเนี่ยน่าจะเป็นดาวพฤหัสบดีนะนะเจ็ดจะมาไหมเจ็ดก็มาแล้วนะแต่เก้ายังไม่มานะระวังเก้าห้าเก้าหกจุดจอมฟ้าคือสามสองนะคะสามสองนะ นะ ไฟแล้วก็ธาตุลมนะดาวธาตุไฟก็จะมีดาวพระอาทิตย์เลขหนึ่งนะคะดาวธาตุลมเลขสามและดาวธาตุไฟเลขเจ็ดและก็ดาวธาตุลมเลขแปดนะคะดาว พระอาทิตย์เนี่ยเป็นไฟกรดนะคะดาวพระอังคารนี่ก็เป็นลมกรดนะคะส่วนดาวพระเสาร์นี่เป็นไฟไฟสุมขอนไฟสุมซวงนี่แหละนะคะแล้วก็ดาวพระราหูก็เป็นลมพายุใหญ่อันเนี้ยจะเป็น ตัวเลขหรือดวงดาวที่โดดเด่นและก็มาบ่อยนะคะเพราะว่าเป็นไฟกระลม ส่วนธาตุน้ำเนี่ยนานๆมาทีแต่บางทีมาแบบ แบบแบบเยอะๆเรื่อยๆก็ได้นะเราก็ระวังเลขสองไว้บ้างก็ได้และเลขสองเนี่ยคือดาวพระจันทร์เนี่ยอยู่ในจุดจอมฟ้านะเป็นเจ้าเรือนแม่น้ำใหญ่เลยนะคะก็คือเป็น ราศีทวารนะคะคือราศีกรกฎเพราะนั้นเราก็ดูดูไว้นะคะสาม สอง ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์โดยมีเก้าเป็นประธานนะแต่ครั้งนี้ถ้าดาวกลุ่มนั้นจะวิ่งออกมาก็ให้หกอีกอันหนึ่งนะคะสี่ หกนะคะ สี่แปดมาหรือยังเพราะเขามัวทะเลาะกันอยู่ <laughs> นะนะอ่าก็ดูดูเอานะคะนะคะอ่าสรุปสรุปนะคะอ่าแต่ละราศีเนี่ยพอเรามาแบบว่าคัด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 แล้วเนี่ยนะเราก็ดูว่า อ่าอันที่อ่าโดดเด่นและพูดถึงบ่อยคือศูนย์ ห้า สาม สอง ห้า เจ็ด นะสี่ หกโดยมีเก้าเป็นประธานนะคะนะคะค่ะก็ในวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยโชคดีกันนะคะแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆท่านเลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ